มานี่
ลิซซี่กับก๊อตซี่
ทำให้จบก่อนค่อยไปลำโพงเข้ามึงเนี่ย
เฮ้ยยาว
ลิซหนมหวาน ก๊อตซี่
ลิดลิด อะไรวะ วัดช่องเฮ้ยไม่ใช่ไม่ช่องเลย สีทาลิดสีทา ก๊อต หัวคุย อ้าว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 เคยไหมล้อหายสองล้อเคยไหม
เฮ้ยใครมาเปิดยางลบลมล้อรถจักรยานไว้เนี่ย
ไหนรั่ว
เออ
รั่ว
รั่วเหรอ
โอ้ พิชาติขี่ใช่ไหมล่ะว่า
เออ
ได้ป่ะ
เมื่อวาน
จะถึงรั่วเลยลองตั้ง
ดู อ้าวเฮ้ย
เอ้า
จับรถจักรยานยางรั่วเฉย
แล้วมันใส่สับไปสับมามึงไม่สับไปสับ
เฮ้ยติดฟัง
ปิดฟัง
อ้าวช่วยช่วยช่วยกันสิโอ้โห
เอ้ย
มึงเล่นพญานาคเลยเอ้ยเล่นนี่หอยโข่งนี่หว่ะ ยำหอยโข่ง
เออเอาละ
เอาน็อตมาใส่
รถเก่าก็ได้แหละ
ถ่ายนี่เพื่ออะไรถ่ายให้พ่อแม่ก็ดูเหรอ
เออ
ก็บอกให้พ่อแม่มันติดตามอยากรู้ว่าผมทำงานยังไง
โอ้ ทำงานแล้วทำงานแล้วเว้ย
บอกพ่อแม่ ว่าลูกได้ทำงานแล้วอ่ะเออ ทำหน้าตายดีไหมเนี่ย เฮ้ยภาคเสียงเอา
ก๊อตเอ้ยมึงก็ดูด้วยมันใส่ได้หรือไม่ได้
ไอ้เนี่ย ก๊อตก๊อตมึงขยันเนาะอะไรเงี้ยเอาเสียงมึงยาวยาวดีมึงยาวเร็ว
อ้าว
กูจะพากให้
แล้ว แล้วเราก็มีภาพไอ้ซ้อนไอ้ที่ว่ามันนั่งหลับด้วยใส่ลงไป
ก็ถ้าดีเดี๋ยวกูพากให้ดีๆถ้าเกิดมึงไม่ดีพากไม่ดีนะ
มาแล้ว
สวนสวนขึ้นดีไหมวะ
งั้นก็ได้
กดลงได้หมดแล้ว
มันจะใส่ยาก
บล็อกบล็อกมันใส่ได้เยอะ
เออเดี๋ยวกูลากไปหรอ
ใส่ตัวเมีย ใส่ตัวเมีย
แม่
ใช่ไหมพี่
เฮ้ยมันยังไม่เสร็จอีกเหรอไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้สักรูเลยเหรอ
คือก๊อตมันถนัดหรือเปล่าเรื่องรูเนี่ยเดี๋ยวมึงไปจิ้มรูผิดอีก
นั่นอ่ะ
เนาะ
หารูไหนใส่เนี่ยใส่รูไหนก็แน่เนี่ย
เดี๋ยว เออ
ใส่รูหน้าเดี๋ยวไปทะลุรูหลังอีกซวยอีก โดนตบอีก
โอ้
โอ้ โห ไหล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 ้
โอ ย
หายไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไปไปเลย
โน่นโน่นโน่นปล่อยเลยปล่อยเลยเขาบอกปล่อยเลยปล่อยเลยเขาว่า
ไหนอ่ะ
แถวที่แถวที่ชาติป่ะ
ตัวนึงอีกตัว
ไอตัวตัวนั้นไปไหน
นี่
เท้านี่ละ
มีตัวกันครับ
รองเท้าผม
มีสี่ตัวนะ
อีแปะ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 ตัวหนึ่งอีแปะตัวหนึ่งเอามา
ปิดก่อน
เออนั่นแหละเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ดีกว่า
ไม่ใช่ แหวนมันมีครบอยู่ตัวล่างไปไหนวะ
ไอ้ แปะตัวล่างเลยนะ
ดูดีๆดูดีๆมันอะไรอยู่หรือเปล่า
แหวนตัวล่างไปไหนวะ
หาดิ
นู่นป่ะเนี่ย
เอาไว้แหวนตัวล่างไปไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีอะไรมีทับอยู่เปล่า
เอาแหวนตัวล่างไปไหนวะพี่
อ้าวกูจะรู้ไหมเนี่ย
หาใหม่ไหม เอาใหม่มาก็ได้ไปไม่ได้ก็หาใหม่
มันมีครบอยู่นะ นู่น นู่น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 ตรงหัวเชื่อมนู่น
ไหน เอออันนั้นมันนี่หัวเจียหัวเจีย
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้น
อ่ะ เอาไปสารไอ้ก๊อตมึงอยู่อยู่อยู่เลย เราก็เดินไปเดินมาเนาะ
ก็ที่โยนเนี่ย
ไม่เสร็จทีกึ่งอ่ะ
ไงมันซูมยันหน้าแล้ว โอ้โห
ทำงานเนี่ย
ซูมรูขนจมูกไหมเนี่ย
ทำงานทำงาน เราทำงานเราต้อง
เฮ้ยเชื่อมหมดยังวะเนี่ยยังเนี่ย
โอ้ขาวยิบหายเลยตูดขาวยิบ
เชื่อมเลย
ฮะ
หายเลย
เชื่อมแล้วพี่เหลือแต่ข้างล่างแหละข้างล่างที่พี่บอกว่าไอ้
ต้องเชื่อมข้างล่าง
เชื่อม
เรียบๆเลย
เชื่อมเกียร์นะ เชื่อมแค่กี่แนวเองสองแนวเองเนี่ยด้านในไม่เชื่อมเลย
โอ้ยอยู่
มันแค่ประคองเฉยๆไม่เหรอ
นี่หมุนตัวบนนะเด็กกลับตัวล่างแล้วก็หมุนตัวบนกลับไปลงแล้วหมุนตัวบน จะง่ายกว่า
อื
ต้องตูดเลยไหม
ม
ว่าแล้วถ่ายไปถ่ายโอ้โอ้เต็มเต็มเลย
ถ่ายล่องตูดอีกอะ
ถ่ายเครื่องลาเครื่องมือเครื่องมือ
ถ่ายแต่ล่องตูด
ว่าแล้วไปก่อน
ล่องตูดสวยเออจะจะให้ถ่ายหรอกนี่ล่องตูดไม่สวยเนี่ย
ก๊อตแม่ตูดขาวไป
โอ้ ไปก่อน จะได้ไหมครับ
จัด
ถึงได้ได้ตัวหนึ่งตัวนึงที่ได้ไปเนี่ย
เกี่ยวไม่ดีว่ะ
เสร็จแล้ว
เกี่ยวไม่ดีว่ะ เกี่ยวไม่ดีว่ะ
เอาบล็อกมาใส่เลย
เกี่ยวมาดูดิเกี่ยวมาดูดิใช่เกี่ยวของมันหรือเปล่า ลองดูก่อน
ของมันแหละพี่แต่เกลียวเข้ามันไม่
เดี๋ยวผมไม่ค่อยดีมันได้แค่นี้
อืมเปิดจริงๆด้วย หรือเข้าผิดด้านวะ เกียร์เหมือนกันเลย กันเลยซ้อมเกลียวดีกว่า ซ้อมเกลียวดีกว่า
ก็เอาเบอร์สิบเจ็ดมา
เจ็ดกล่องแก้ว
บล็อกอ่ะตรงนี้แหละ นู่นน่ะนู่นน่ะบล็อกลงอ่ะ คาบล็อก
เอาเอาเกาะกลาง
เกียร์มันเปิดอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหนี
ใช่ ไปแค่สองเดียว แค่แค่แค่นี้เหรอ ไม่ได้ก็
เอานี่นี่นี่เอานี่ดิ
ฮะ
ทั้งทั้งบล็อกอ่ะ
เออเออจะยิงเหรอ
เออยิงนี่ก่อนมา ยิงจัดเลยเอา มึงจับดีๆดิ ยิงเก็บกวนตีนอีกแล้วกวนตีนอีกแล้ว
เอาแต่มา
เอาจับดิ
เนี่ยไปดูนะ
ตรงไหนอ่ะนี่
เอานี่เหรอ จับคนยิงไงมัน
มึงจับล่างดิ
เอาไปยิงดิ
เอาเชี่ยกูยิงล่างไม่ได้ ยิงแม่งแขนเลย กวนส้นตีน
พี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันมันดี
มันรู้อยู่หรอกแต่มันมันมัน
ลุกมันกวนส้นตีน
มันแย่มันกวนเราเฉยๆเลย
แย่กวนตีน
ความแพงมาความที่บอลแค่นี้นะ ทำไมอ่ะ
อ้าวกูต่อยเท่ากันอ่ะทำไมอ่ะ
ฮะ
เออยิงแม่งเลยนะ
ว่าแล้วมันไข่ไข่เรียกออกมาเป็นอย่างนี้เราว่า
ทำอย่างนี้ทำแต่ไม่เป็นเลย
เออ อาจารย์เห็นในคลิปโอ้ลูกศิษย์กูอย่าว่าเด้อ
คนคนติดตามแกมีอยู่ท่าหลวงวะเนี่ย มีอาจารย์อยู่ท่าหลวงวะเนี่ย
มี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 
<laughs> มีด้วย
ต้องมีมันต้องมีคนรู้จัก
เนี่ยดูเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเลย
มันต้องเออ มันต้องมีคนรู้จักมั้งแหละ โอ้ย จบท่าหลวงมาดีกว่า
มือปล่อยมือปล่อยแล้วเดี๋ยวหนีบมือเดี๋ยวหนีบ
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อย
ปล่อยปล่อยกุญแจให้มันวิ่งเข้าไปหาเอง
อ่า เอาเลย
เดี๋ยวหาว่าแกล้งน้องอีกมือเคล็ดอีก
เออ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว มอเตอร์ มอเตอร์ยังไม่นั่นเลยน่ะยึดกันแล้ว
มอเตอร์ยังไม่ขยับเลยยังไม่ได้ขยับมอเตอร์เลย
นั่นน่ะสิยังไม่ขยับขาเลย
เอามอเตอร์มาตั้งดิ
อ่ามอเตอร์มอเตอร์
เอาผมไม่ได้ผมไม่ได้ยกมันยก
เออไอ้แก่นี่หมู่บ้านหรอก เอาเตอร์ ไอ้ดีจังยัง
เลื่อน เลื่อนโมเล่หาได้ เออเหลือ
เข้ามาเออแล้ว
ตาม
วัดให้ตรงวัดให้ตรง
ได้ไหม
ใกล้มากก็ไม่ได้กลัวน้ำมันกระเด็นใส่นี่
ดูได้ตรงไหน
ต้องทำกาดกัน
เรียกบอก
นั่น
บุหรี่ยังไม่มีพี่
เอาเท่าไหร่มาเลยยี่สิบสี่ป่ะ
เอายี่สิบสี่
เอา
เอาเหี้ยช่อง
อ่า น่าจะเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด น่าจะยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด เอายี่สิบแปด
บอล
สายตาประสบการณ์อ่ะไม่ต้องใช้เลยเวอร์เนียเห็นไหมเป๊ะเลยเขาอ่ะแค่มอง
ยอดแล้ว
คาถาเป็นโค้ดเนี่ยไม่รู้
ก็เหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่เป็นอย่าบอกไม่เป็นนะพื้นฐานเลยนะโมเนียแหละ
ไม่ไม่
มันไม่เป็น
เป็น
ไอ้ก๊อด
มีอย่างมันแย่มันมันไม่มันไม่กดไม่เคือง
มันก็จะมีมั่งแล้วแต่มันรู้รู้มันรู้มันรู้ใจแล้วตอนนี้
ตอบคนตีน ตอบคนตีนด้วย
เออแต่ก่อนมันไม่รู้ใจไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังมึงเสร็จกระท่อมกูจะฉีดยาให้มึงแดก
ว่ามันเนี่ยมันจะไปนั่งน้อยใจอยู่มุมนู่นแหละเออแรกแรกๆเออแรกๆอะ
นั่งเหงา หน้าแดง
มึงต้องทำใจมึงอยู่ในเนี้ยมึงต้องทำใจเขาอยากให้มึงเป็นทั้งนั้นแหละ
เออ มี เออมึงเป็นพี่ตัวเก่งๆให้มึงเป็น เป็นแล้วก็สบายก็ได้ปล่อยงานได้
ไม่เป็นได้อย่างเดียวเป้าหน้าห้องน้ำ
ใช่
เนี่ยเอาไง
ถึงเวลาเที่ยงปุ๊บวิ่งไปดักนู่นเลยอ่ะ
เออเออ
แทะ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 
ได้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 กลิ่นแล้ววิ่งไปเลยอ่ะ
มันเหลียดเหลียดเทียด
กีบ ต้องสไลด์
เดี๋ยวต้องเอามูเล่
ต้องให้มันให้ให้ให้มันสไลด์ได้ป่ะสไลด์อย่างนี้
เอามูเล่มานี่ก่อน
สไลด์อย่างนี้หรือสไลด์อย่างนี้
เดี๋ยวต้องต้อง ต้องเทียบต้องเทียบ
มอเตอร์ยึดยึดยึดตาย
ต้องเทียบนี่ก่อนไม่ไม่ต้องเทียบก่อนว่า
มอเตอร์ต้องตายใช่ไหม
ใช่ต้องมูเล่มาเทียบก่อน
ไม่ดีวะ
ถ้ามันถ้ามันไม่ตรงก็ต้องสไลด์อ่ะ
ตอนนี้ลองใส่ก่อนปุ๊บแล้วก็ไปใส่ของก่อน
ให้มันสไลด์แบบนี้
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเชื่อม
เออไม่พูดถึงถ้าถ้าถ้ามันไม่ตรงอ่ะ
แผ่นมา
ถ้ามันตรงแล้วก็แล้วไป
แปด
นี่เนี่ยของมันเลยยี่สิบแปด
อ่าโอเค
มันเลย
อ่ะเอาหา
แหวนตัวเล็กอะ
ก็ หาไม้นะ
เล่นแม่งหนึ่งต่อหนึ่งเลย
สายพานเนี่ย
ไม้ไม้ไม้พาเลทก็ได้
แล้วลองให้พี่ลองบีป่ะหรือลองเอ
มาครับ ลองบีจัดไปพี่
ลองมี
เออไปเอามาไปเอามา
ห้าเก้า
กูกดฝั่งนี้แล้ว แล้วหนักตัวฝั่งนี้แล้ว ต้องเอาริมด้วยมันเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ทำรีบเลิก
ล็อกเฉยๆนะ
ใหญ่ไป
นั่นแหละลองบีอ่ะ
โอ้หนึ่งต่อหนึ่งเลยเหรอพี่
บี
โอ้
ถึงเหรอวะไม่ถึงอีก
โหโคตรสั้นเลยเนี่ยเข้าสุดตรงนั้นก็ไม่ได้ด้วย
มีสามเจ็ด
โอ้ยสี่ห้าสี่สิบกว่านู่นนะ
เฮ้ยนี่มันร่องอะไรกันแน่วะนะ
ลองเอแล้วบอกพี่
เหมือนร่องบีว่ะเนี่ย
บี บีเอ็มมันยัดไม่เต็มร่องวะ
อืมเดี๋ยวนี้แม่งเต็ม
เต็มเต็ม
ก็หนี
อะไรอ่ะมึงก็เอาไม้น้อยๆวางหอยต้องหอยนู่นน่ะ
เอาดีก่อน
ไม้อยู่ไหนวะนู่นเนี่ยเนี่ย
ต้องเอา นะ
เล็ดเล็ดเล็ดเออเนี่ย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 
ไม่อะไม่อะ
เนาะมีไม้ด้วย
เอาอันนี้ไม่ได้
มันใหญ่โคตร
นี่ลองเอเปล่าวะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ใช่เออไม่ใช่หรอก ลองเอ นี่เอก็เล็กไปอีก เนี่ย อันนี้เอได้แต่เนี่ยเอเล็กไม่ได้แม่งใส่บีนะ
ก็แบ่งสีใส่พานอีก นี่สามเจ็ดไม่ได้สี่สิบแล้วมั้ง
โอ้พี่ สี่สิบถึงเหรอ
ห้าเก้า
อันนี้ความยาวมันนับเป็นนิ้วใช่ไหมที่เป็นอันเนี้ยไอ้สี่สิบสามแปด
อืม
อ๋อโอเค
ห้าเก้าเรียง
เริ่มเจ็บตาแล้ว อะไรวะไม่อดทนต่อแสงแสงแฟลช
มันไม่ได้โดนแสงตามันก็ไม่ไหวอยู่แล้วมึงอะ
อืม
ใช่
เมื่อคืนเมื่อคืนนอนน้อยเลยดิ
เออ
ผมนอนนอนผมนอนนะ นอนชั่วโมงกว่าเอง
นอนน้อยเลย
เดี๋ยวมันก็หลอนอีกว่า
ฮะ
เออมันนอนชั่วโมงกว่าเดี๋ยวมันก็หลอนอีก
มันคึกของมันน่ะดีของมันอยู่ตลอดอ่ะติ๊กติ๊กติ๊ก
เออ
หยอกเล่น
ตอนเที่ยงเนี่ยกูย้ายที่นอนแล้วกูนอนนั้น เดี๋ยวกูตื่นเดี๋ยวกูตื่นอยู่
นี่แสนที่ผ่าน
ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊ก
เออ
ติ๊กติ๊ก
มันอะไรมันไม่รู้เดี๋ยวมันก็เข้าออกเข้าออกอยู่นั่นแหละ
ผมไม่ได้ออกเลยข้าวอย่างเดียวนอนอย่างเดียว
ถอยเดินผ่านหน่อยมันรีบก็
เออไม้ไม้เมื่อกี้ ไม้เมื่อกี้ที่มึงเอามา
ครับ
ได้ไหม
ไปเหลือนิดหน่อยเข้ามากไป
เข้ามากไปไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อออกได้นิดนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยพอแล้ว
เดี๋ยวมันดึงออกมาได้
เข้ามากไป
เออ
ขยับขยับขยับ
ดึงมอเตอร์มาขยับมอเตอร์มาขยับมาดึงมา
จากนี้สไลด์เข้าก็ได้
เออเออพอขนาดนั้นเอาไม่ไม่เดี๋ยว มันเดี๋ยวดึงตัวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวดันไปดันไปอะไร
ได้
ได้อ่ะ เอาใกล้ๆแล้วก็ดันดึงมาเอา mark เลยก็ได้ตรงอ่ะถ้าตรงแล้ว mark เลยนะ mark ต่อรูมอเตอร์เลย นี่มันดึงออกได้อีกนี่ เดี๋ยวมันดึงออกมาได้อีก
เออ
พอไม่เป็นไรหรอก
ได้ไหม
ได้
อายุ เนี่ย
อะไรพอ
จะดึงออกมา
mark เลย
เข้ามา
เดี๋ยว mark รูด้วย mark ตรงรูอ่ะ
mark รูเลย mark รูกดรูเลยรูปับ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 
mark รูอ่ะ mark รูอ่ะเออ จะได้เจาะ
มาเบอร์
เจาะมันจะได้ตรง
จะต่อรูตามเกลียวไหมเนี่ย
แล้วพี่เบอร์อะไร
แม่ง
นะ
เบอร์อะไร
เข้าไม่ตรงว่ะต้องเยื้องๆต้องต้องกล่าวอีก
สี่หนึ่ง
เออ
ได้แค่จิ้ม
มันมันก็ต้องมีขดซ้ายขดขวางอซ้ายงอขวาแหละเป็นธรรมดา
ได้แค่จิ้มได้แค่นี้
เออ
เราหลัง ต้องหาหน่อยเพราะ ไม่ได้
อะไรอ่ะ
เออ เออสอง
ยี่สิบเอ็ด ห่างนี่ยี่สิบเอ็ดแล้วเจาะเลย
มันติดน้ำ ครับพี่น้ำอ่ะ
พอของพี่พี่เข้าสุดก่อน
บน ไอ้ไอ้นู้นก็ฝั่งนู้นเลยนั้นไปหน่อยนึงเอออันนี้ก็เลยที่แตะขึ้นมาหน่อยนึงเจาะรู
เดี๋ยวถ้าเออ mark ไหนวะ
เนี่ยเนี่ย
น้ำอย่าง
เนี่ยเนี่ยมันจะเลยเลยขึ้นมาเนี่ยหน่อยนึง
อ่ะเราขีดเอาก็ได้พี่
เนี่ย อืมนั่นแหละ เพราะว่าตอนตอนเรา
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
mark มันเอียงไง
เอาพี่นะยูทูบเบอร์
มันจะขึ้นมา
ยูทูบเบอร์
เจอนะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ยูทูบเบอร์ จอดโอ้ล้านวิวนะพี่เนาะ ล้านวิวเนาะคือตามเป็นล้านเนาะ
เจ็ดร้อยแล้วนะมึงทำเป็นเล่นไป
เออนี่นี่คือเริ่มเริ่มต้นที่ดีเว้ย
เออเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าแล้ว
เออ
ต้องหา ต้องหาอะไรค้ำโบเนี่ยมี
คำผิด
ฮะ
อ่ะก็ ใส่เอา ให้เดือนหนึ่ง เสร็จ
แล้วก็เอานี่รูใหญ่สักหน่อยก็ได้เผื่อมัน
นะ
ใส่เลย
ก็ดี
อะไร
เผื่อมันเจาะไม่ตรง
เนี่ยรถไฟฟ้าเนี่ย
ใส่น็อตได้ไหมเนี่ยโอ้ยใส่ไม่ได้ว่ะ ติด
อ้าว
นิดเดียวเอง
ติดใช่ไหม
เนี่ยเดือนหนึ่งนะเนี่ย
รับเกลียวไหมล่ะ
ใส่ไม่รู้เลย
นะ
เออ
รับเกี่ยวเอง
เปิดไหนเนี่ย
ใส่ใส่ตาม
นะ
เอ็ม แปด พอเมย์
เป็น
แน่
รับเกลียว เอ็ม แปด ก็ได้ เพราะรูนี่มันใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่
เอออันนั้นเผื่อไว้เอาเอา
มองอีก
เอ็ม แปดแล้วพอ
เอาไว้สไลด์ให้เคลียร์
เออเออ เอ็ม แปดพอ
เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเสร็จเนี่ยใส่เนี่ย
เฮ้ยตามเอ็มแปดใช้ดอกอะไร
ตามไปแปด
เออ อ่ะ เอ็ม หก ใช้ดอกห้า
เออเออเอ็มบอกก็ดอกห้า
เออ เจ็ด
ทับทับ เอ็ม แปด อ่ะใช้ดอกอะไรเจาะ
เออใช้ดอกอะไรเจาะดอกสว่าน
เออ
เอาเอาแล้ว
เจ็ดใช่ไหม
งงงงง
เจ็ดไม่มีไอ้เจ็ดมันก็หลวมอีกคุย
เจ็ดก็หลวมดิไม่ได้
สิบสิบ
สิบมันต้องเฮียสิบมันก็ลงโคกเลย
เจ็ดใช่ไหมขนาด
โอ้ย
ได้ครบหมดยัง
เออ
ได้ยังเอาแบบกลางๆนะหก
โอ้ ย
ทับ เอ็ม หก จอกดอกห้า
อ่าอ่าระยะเท่าไหร่ระยะเกียวเท่าไหร่ถ้าเกิด
แล้วเอ็มแปด จอดอกเท่าไหร่
คิดเลยอ่า อ่า
หนึ่งจุดสองห้าระยะเกียวอ่ะ
คิดไว้คิดไว้เอ้ย
เออระยะเกียวหนึ่งจุดสองห้าเขาเขาให้เขาให้โจทย์มาหมดแล้วนะมึงแค่หาคำตอบเอง
กู กู กูไม่ กูไม่น่าเอาไก่แรกออกมาเลย
เขาเขาให้โจทย์มึงแล้วนะ
เดี๋ยวไม่ปัญหาผมไปก่อนไปก่อน
เขาให้โจทย์มึงแล้วนะมึงแค่หาหาคำตอบนะ
ถ้าไม่รู้อ่ะ Google Google เปิด Google เลยได้รู้แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแล้วก๊อปแค่นั้นไว้
ไม่รู้ได้ไง
เปิดหาดิ
อ่า
ได้รู้
ไม่ต้องเอานี่ออกก่อนหมดเนี่ย
เอาออกทีแล้วมันหนัก
หนักที่ท้ายเลย
ไหน
ถูกแล้วตอนนี้เราพอเรา
อะไรเท่าไหร่
mark ดูได้แล้วว่าเอามีสอง mark ยังไง
เออยังเลยรีบตามมานี่ ดอกนี่ข้างบนดอกจอก
สอง mark อ่ะ
มันเดี๋ยวให้มันงงหาก่อน เอ๊ะเอาเออเออเดี๋ยวเจอละ
เรื่องอะไร
ฮะ กูนึกได้แล้วเนี่ย อ่าเขาอ่ามึงมึงอ่าไว้ง่ายนะ มึงมึงก็เอาแปดลบหนึ่งจุดสองห้า เออเหลืออะไร
จับไปแล้ว
จับไว้เหลืออะไร อ้าวกูให้บอกกู
เอามาเอามา
เจ็ดป่าวะ
บอกมึงแล้วเนี่ย
หกจุดห้าเลยไหม
ฮะ
เจ็ดมันไม่มีเกลียว
มันมันยาวยาวไม่มีมันยาวไว้ป่ะ
หกจุดห้าที่ไหนเล่า
ไปดูใหม่
โทษเลย
หนึ่งจุดสองห้า
ตามมานะ
เออ ตามระยะเกียวหนึ่งจุดสองห้า
ยกออกเลย
ลบแปด มึงก็เอาแปดลบหนึ่งจุดสองห้า แลกเกรดมาดิหว่า
เรื่องเกี่ยวผมพูดตรงนะอันนี้ผม
ช่างยนต์ไม่ต้องรู้ดิวะ
รู้ดิ
ระยะเกลียวอ่ะ
รู้แต่สูตรใบน้ำกระท่อมมันน่ะนะอันนั้นน่ะรู้ดีชิบหายอันนั้นน่ะ
เอ อ เข้ากี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์อยากเข้มเข้มหน่อยนะ
เอออันไหนจะต้องเพิ่ม อันไหนแบบไหนจะเพิ่มอันไหนแบบไม่
เออ
ไม่ใช่ไม่ได้เรียนเรื่องเกี่ยว
เพิ่ม
โอ้โห
วางมาเลยวางมาเลยวางมาเลยวางเลย เกลียวไม่งั้น
มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องเกี่ยวเฮ้ยมันเกี่ยวเรื่องอันนี้เรื่องคำนวณทั้งนั้นเลย คณิตศาสตร์ช่างทั้งนั้นเลย
นี่มันน่าดอกอ่ะน่าจะมีดิ
ไม่อันนี้หกจุดสี่
จากคนเขียว
หกจุดแปดหกจุดเจ็ดห้า
หกจุดแปดกล่องเล็ก
หนึ่งร้อย
หกจุดแปด
หกจุดแปดหกจุดเจ็ดห้าแต่เขามีหกจุดแปด
เมื่อกี้คิดได้ หกจุดห้า
หกจุดห้ายังไงวะ
เมื่อนั่นแหละ
สองห้า
เล่นปักพับเปีย กระสุนอะไรมึงยังจำได้เลย
เนี่ย
ร้อนร้อนอีกครับภูมิใจไม่นั่งเจ็บห้อง
แปดแปด โอ้เอ้ยไม่เจอดอกที่อยากจะหาเลยเว้ย